สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG GO นะคะ แล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟขับรถมาเที่ยวห้างกันค่ะ แล้วตอนที่ขับรถจะเข้าที่จอดเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยที่นี่เขามีจุดบริการชาร์จสำหรับรถ EV แล้วด้วยนะคะ ก็เลยมารีวิวการจอดชาร์จรถเวลาที่เรามาเที่ยวห้างด้วยเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ Central พระราม 9 นั่นเองนะคะ จุดจอดชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 3B นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมี พื้นที่สำหรับจอดรถ EV นะคะให้จอดชาร์จได้เลยเนี่ยทั้งหมดถึง 15 คันเลยนะคะ ซึ่งจะมาจากผู้ให้บริการ 2 เจ้าค่ะ ก็คือ On ion นะคะ 11 ที่ แล้วก็ของ Evolve นะคะอีก 4 ที่นั่นเองนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาจอดชาร์จรถไฟฟ้ากับ On ion ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิววิธีการจอดชาร์จไปแล้วก็ลองไปด้วยกันเลยนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราขับรถไปถึงชั้น 3B เราเห็นเนี่ยจะเห็นว่าจุดจอดชาร์จของ EV เนี่ยมันจะมีตัวสิ่งกีดขวางนะคะ วางไว้อยู่ เพราะฉะนั้นแปลว่าเราจะขับรถแล้วเข้ามาจอดเลยไม่ได้นะคะเราต้องมีการเตรียมการนิดนึงนะคะ ก็คือสิ่งแรกเลยแนะนำให้โหลดแอปนะคะ ก่อนที่จะมาใช้บริการ ขั้นตอนการชาร์จเนี่ยแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนนะคะ หลักๆก็คือจองจอดจ่ายนะคะ ก็คือเปิดแอปมาแล้วเราต้องจองก่อนนะคะ จองยังไงก็จะเห็นว่าในแต่ละที่จอดนะคะจะมีหมายเลขจุดชาร์จไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเลือกจองหมายเลขที่ท่านต้องการนะคะ ซึ่งหลังจากจองแล้วเนี่ยก็เราคาดว่าเจ้าสิ่งกีดขวางเนี่ยน่าจะหลบลงมาเพื่อให้รถเราเข้ามาจอดได้นะคะ ก็หันรถเข้ามาจอดจะเป็นด้านหัวหรือด้านท้ายนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่ารถของท่านเนี่ยจุดสำหรับชาร์จของรถเนี่ยมันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหรือด้านหลังรถนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อจอดแล้วเนี่ยก็ทำการ เช็คอินกับแอปนะคะ แล้วก็ชาร์จรถนะคะ สุดท้ายเนี่ยตอนที่เราจะเอารถออกเนี่ยเราค่อยทำการเช็คเอาท์แล้วก็จ่ายเงินนะคะสำหรับรายละเอียดการชาร์จนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างในแอปเนี่ยก็จะมีป้ายแปะไว้ให้ดูนะคะ ประจำจุดต่างๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกเลย แล้วก็สำหรับค่าบริการการจอดชาร์จนะคะ อันนี้เราเช็คเมื่อเดือนมีนาคม 2566 เนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงละ 60 บาทนะคะ ก็ถือว่าไม่ใช่ราคาที่ถูกแล้วแต่ว่าก็ซื้อความสะดวกนะคะ ราคานี้นะคะทั้ง 2 เจ้าเลยทั้ง On ion แล้วก็ Evolve นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาลองชาร์จกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะรถที่เราพามาด้วยก็คือ Hyundai Kona นะคะปี 2019 รุ่น SE นั่นเอง ไปกอล์ฟไปจะชาร์จกัน คันนี้เนี่ยจุดชาร์จเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาหันหน้ารถเข้า
เราเปิดตัวแอป On ion ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยที่ Central พระราม 9 จะเห็นมันมีไอคอน สีแดงๆ แล้วก็กดเลือก มันก็จะให้เลือกตัว ช่องชาร์จนะครับว่าเบอร์ไหน เดี๋ยวเราจะไปชาร์จสักช่องเบอร์ 8 ก็เลือกนะครับ ก็จะมีบอกว่า ค่าชาร์จชั่วโมงละ 60 บาท ส่วนพวก ค่าปรับอะไรตอนนี้มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ กด next ดู ตอนนี้มันเขียนว่า confirm and open blocker เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรา
ขับรถไปดูเลย
ขับไปดู ว่าถ้าเรากดปลดล็อกเนี่ย มันจะ พับลงให้เราเห็นเลยหรือเปล่านะครับ ช่องเบอร์ 8 อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกดนะครับ กด ปลดล็อก
น้องก็พับลงมาแล้วนะคะ
ค่อยๆพับลงนะครับ แต่คันเนี้ยที่ชาร์จอยู่ด้านหน้าก็ เข้ายากสักหน่อย ยังดีว่าตอนนี้มันโล่ง ค่อนข้างยากหน่อย เข้ามาจอดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลงไปเสียบชาร์จกัน ช่องชาร์จคันนี้อยู่ด้านหน้านะครับ เราก็เปิดช่องชาร์จ แล้วก็เอา หัวชาร์จเนี่ยมาเสียบ แล้วก็
ตอนนี้แบตเราอยู่ที่ 91% นะคะ ก็เลยจะเห็นว่าแถบแบตเนี่ยมันจะมีสีเขียวขึ้นทั้ง 3 ส่วนเลย
แล้วก็ขึ้นให้สแกน QR ที่แอปนะครับ
มาสแกนตัว QR นะคะ ที่ตัวเครื่องหมายเลข 8 นะคะ หมายเลขที่เราเลือกชาร์จ ตอนนี้ก็เป็นขึ้น status เป็น preparing นะคะ กำลังเตรียมการชาร์จอยู่ ก็มีการนับถอยหลัง 40 วินาที
นึกว่าจะเป็นเวลาแบบคร่าวๆ
นานกว่าที่คิด
แต่ว่า นับจนหมดอ่ะ
ซึ่งพอนับเขาดาวน์จนหมดแล้วนะคะ
นานจัง
ก็ยังไม่เสร็จ อันนี้ก็กลายเป็นการ นับเวลาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแทน
เดี๋ยวมันมีปัญหากับรถไหมเดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะแต่ที่รถขึ้นแล้วนี่
แต่ว่าที่รถเนี่ยขึ้นเป็นไฟกระพริบแล้วนะคะ
อ๋อที่รถขึ้นว่าชาร์จแล้ว
โอเค
แต่ที่แอปน่าจะแบบว่า อาจจะหน่วงหน่อย
คือที่แอปอาจจะมี delay นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอรถ
ที่หน้าจอรถขึ้นว่าชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตรง บริเวณหน้าจอรถนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นว่า 7 กิโลวัตต์นะครับกำลังไฟที่เข้า แล้วก็จะใช้เวลาอีก 40 นาทีถึงจะชาร์จเต็ม 100%
ก็ตอนนี้รถกำลังชาร์จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในห้างซื้อของนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับออกมา ก็จะพาดูตอนถอดหัวชาร์จแล้วก็ชำระเงินกัน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะหยุดชาร์จนะคะ แล้วก็เอารถออกนะคะขั้นแรกก็เดี๋ยวเรามาที่แอป แล้วก็กดปุ่มเช็คเอาท์นะคะ ซึ่งมันก็จะขึ้นเตือนว่าให้ปลดล็อกรถ แล้วก็ถอดตัวหัวชาร์จนะคะ กลับมาเก็บนะคะ นี้เราก็ ถอดออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ มาเก็บนะคะ ตัวเครื่องก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ อันนี้เราก็เรียบร้อยกดโอเค ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าให้เราสแกนนะคะ ก็มาสแกนที่เครื่องได้เลย ก็ loading นะคะก็จะมีสรุปให้ดูนะคะว่าเราเข้ามาตอน บ่ายโมง 12นะคะ แล้วก็ออกมา แล้วก็เตือนว่า charging เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ stop หยุดเรียบร้อยแล้วให้เอารถออกนะคะจากจุดชาร์จ แล้วก็ค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ 120 บาท เพราะว่าเกินมา 1 นาที นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นตัวสรุปนะคะว่าชั่วโมงละ 60 บาทเนี่ยถ้าเศษของชั่วโมงเนี่ยบัตรเป็น 1 ชั่วโมงนะคะ เมื่อกี้ระหว่างเตรียมถ่ายกันไปกันมาสรุปเลยไป 1 นาทีค่ะแม้ว่าในที่ชาร์จที่มันนับถอยหลังมันจะขึ้น 59 นาทีก็ตามนะแต่จริงๆแล้วตาม time stop เนี่ย เราเข้ามาตอนบ่ายโมง 12 แล้วออกตอนบ่าย 2:13 โอเค ก็อันนี้ก็จะเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ ตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็มี True Wallet Line Pay แล้วก็ Credit Card โอเค แล้วก็กดชำระได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ successfully payment นะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีสรุปบอกให้นะคะว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดนะ 1 <laughs> ชั่วโมง 38 วินาทีค่ะ <laughs> แล้วก็ amount ที่ชาร์จไปนะคะ ไฟที่เข้าอยู่ที่ 4.94 กิโลวัตต์อาว นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ย ก็จะมีเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะคะ เช่นค่าปรับนะคะ ค่าปรับเนี่ยเขาจะบอกว่ามี 2 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือเรากด สแกน QR เช็คอินแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เริ่มชาร์จสักทีภายใน 15 นาทีนะคะ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็คือชาร์จเสร็จแล้วอย่างตอนนี้ค่ะ แล้วก็ ทำการสแกน QR จ่ายตังค์แล้ว แต่ว่ายังไม่เอารถออกภายใน 15 นาทีนี่ก็จะมีค่าปรับเพิ่ม โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปิดตัวช่องชาร์จ แล้วก็จะเอารถออกเลยนะคะ เราจะไม่รีวิวการเสียค่าปรับนะคะรอบนี้ ค่ะก็สำหรับการ จอดชาร์จรถนะคะในห้างโดยผู้ให้บริการเป็น On ion นะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าก่อนที่จะมาชาร์จเนี่ยควรจะโหลดแอปมาก่อนเลยนะคะ เพื่อความสะดวกเมื่อรถเนี่ยมาถึงบริเวณจุดชาร์จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดูว่าโอเคล็อกไหนว่างนะคะ แล้วก็ กดทำการจองล็อกนั้นในแอปได้เลยนะคะ เมื่อกดทำการจองแล้วเนี่ยก็จะต้องรอให้ตัว สิ่งกีดขวางบนที่จอดอะค่ะเขาพับลงมาก่อนเพื่อที่จะขับรถเข้าไปจอดนะคะ แล้วก็เมื่อจอดแล้วเนี่ยภายใน 15 นาทีเนี่ยก็ทำการ เอาสายชาร์จมาชาร์จ แล้วก็เปิดแอปล็อกเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยเพื่อเริ่มต้นการชาร์จภายใน 15 นาทีนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงค่าปรับนะคะ ซึ่งจริงเวลา 15 นาทีถือว่าเพียงพอค่ะ ก็สบายๆ แล้วก็สำหรับการชาร์จเนี่ยจะคิดเป็นชั่วโมงละ 60 บาทนะคะ เศษของชั่วโมงนะคะปัดเป็น 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะแนะนำว่าให้จับเวลาดีๆนะคะ ควรจะมาถึงรถเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยสัก 5-10 นาทีเนาะก็ ก่อนที่จะหมดเวลานะคะ เพราะมันจะต้องมีเวลาในการถอดหัวชาร์จ สแกนเช็คเอาท์จ่ายเงินอะไรต่างๆนะคะ อย่างเคสของเราเนี่ยก็คือตอนที่สแกนอ่ะมันใช้เวลาโหลดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เราใช้เวลาเกินไปหลักวินาทีค่ะก็ จ่ายเพิ่มอีก 1 ชั่วโมงไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกำลังการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจ่ายที่ถ้าคิดคร่าวๆนะคะคือ 60 บาท 1 ชั่วโมงนะคะได้ไฟ 7 กิโลวัตต์อาวเข้ามาที่แบตเนาะก็จะตกกิโลวัตต์อาวละเท่าไหร่นะก็
ประมาณ 8.5 บาทมั้งแถวนั้น
ประมาณ 8.5 บาทนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับการไปชาร์จที่ พวกปั๊มนะคะ เป็น fast charge เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ
7.5 บาท
7.5 บาท เพราะฉะนั้นก็ 8.5 บาท กับที่ปั๊ม 7.5 บาท ก็แพงกว่านิดหน่อยนะคะ ก็แลกกับความสะดวกสบายนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตอนขาออกนะคะ ก็นั่นแหละเผื่อเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากที่ออกแล้วก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ขับรถออกจากจุดชาร์จเนี่ยภายใน 15 นาที